ขายนานยังอะตรงเนี้ย
ตรงนี้เพิ่งมาวันนี้วันแรก
อ๋อ เพิ่งมาวันแรก
แต่ก่อนขายอยู่ฝั่งนู้นปั๊มแถวปั๊มปตท
ฝั่งไหนฝั่งนู้น
ทางไอ้ค้าออก
นู่นเหรอ
จ้ะ
อร่อย หากินยากอะของแบบเนี้ย
เคยซื้อแล้วเหรอเคยกินแล้วเหรอ
ยังหมายถึงว่าต้องเป็นรสแบบนี้ถึงอร่อยไง
อ้าวทำไมลูกค้าชอบบอกอย่างนี้อยู่ในตลาดไม่อร่อยเขาบอก
<laughs>
ถ้าเป็นรสแบบนี้ถึงจะอร่อย
ใช่ มันถึงเครื่องหรอก อืม
ราดน้ำจิ้มหรือแยกไปคะ
เอาแยกไป ขนมจีบปะ เนี่ยก็เพราะมันอร่อยแบบนี้ไง
อ๋อลูกค้าชอบเห็นไหมแต่บางคนก็ไม่ชอบนะบางคนก็ไม่ให้ใส่
เขากลัวอ้วน เราไม่ได้กินทุกวันนี่